สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามอีกการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่กำลังเกิดขึ้น ณ อดีตห้างไอทีชื่อดังอย่างพันธุ์ทิพย์ประตูน้ำ ภายใต้การพัฒนาของบริษัท AssetWorldCorp หรือว่า AWC ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา ศูนย์การค้าแห่งนี้ก็ได้ผ่านการปรับปรุงพัฒนามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และล่าสุดที่นี่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าส่งอาหาร หรือว่า Wholesale FoodHub ระดับโลกเลยนะครับ หลังจากที่ปิดตำนาน 36 ปีของห้างพันธุ์ทิพย์ไปเมื่อปี 2563 เนี่ย ก่อนหน้านี้ทาง AWC เขาก็ได้มีการปรับโฉมอาคารแห่งนี้ ให้กลายมาเป็นห้างค้าส่งชื่อ AECTradeCenter แต่จากหลายเหตุปัจจัย อย่างเช่นไม่มีการกำหนดกลุ่มสินค้าที่เฉพาะเจาะจง ตอนนั้นก็เลยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามแผนเท่าไหร่ครับ จนมาถึงในปี 2566 ทางโครงการเขาก็ได้ประกาศแผนใหม่ออกมา โดยจะปรับให้ศูนย์การค้าแห่งนี้เป็นศูนย์ค้าส่งสินค้าอาหาร พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น AEC Food Wholesale ประตูน้ำ ก่อนล่าสุดในเดือนพฤษภาคม 2567 ก็ได้เปิดเผยชื่อใหม่อีกครั้งว่า Phenix พร้อมปล่อยภาพตัวอย่างออกมาให้ชมตามที่เห็นอยู่นี้เลยครับ เมื่อเปิดให้บริการเนี่ย ศูนย์การค้าแห่งนี้ก็จะมีพื้นที่รวมกว่า 68,000 ตารางเมตร ครอบคลุม 7 ชั้นของอาคาร รองรับร้านค้าส่งอาหารกว่า 800 ร้าน แล้วยังมีพื้นที่บริการที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย อย่างเช่นคาเฟ่ ร้านอาหาร ภัตตาคาร ที่ตั้งเป้าไว้กว่า 200 ร้าน ไปจนถึงห้องประชุมและ Co-living Space เลยนะครับ ในขณะนี้ห้าง Phenix ที่ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางธุรกิจค้าส่งอาหารระดับโลก ก็กำลังอยู่ระหว่างการรีโนเวทครั้งใหญ่ทั้งภายในและภายนอก โดยมีกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 หรืออีก 1 เดือนข้างหน้านี้นี่เอง จะออกมาเป็นยังไง น่าสนใจแค่ไหน ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ